สวัสดีค่ะนะคะวันนี้พูดเรื่องโครงการจะซื้อเครื่องบินรบฝูงใหม่ของกองทัพอากาศนะคะต้องเรียกได้ว่าเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะมีศึกในการแย่งชิงกันอย่างชัดเจนเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้อย่างที่รายงานมาตลอดนะคะว่ากองทัพอากาศเนี่ยก็จริงๆก็พิจารณาเครื่องบินหลายแบบแต่ว่าก็มาโฟกัสอยู่แค่ Gripen จากสวีเดนแล้วก็ F16 Block 70 จากสหรัฐนะคะซึ่งในระหว่างที่มีกระแสข่าวนะว่าทางสหรัฐเนี่ยเขาก็ทุ่มเต็มที่สู้แล้วก็พยายามใช้เขาเรียกว่าอะไรเกมการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยในการที่จะบีบไทยนะบีบกองทัพอากาศให้ ซื้อ F16 นะแล้วก็มีการเสนอเรื่องของลิงก์นะเรื่องของลิงก์แล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่าโปรโมชั่นอะไรหลายๆอย่างนะที่ต้องการจะจูงใจให้กองทัพอากาศเนี่ยซื้อ F16 Block 70 นะฮะในขณะที่สหรัฐก็พยายามอยู่นะฮะปรากฏว่าเราจะเห็นความเคลื่อนไหวสำคัญก็คือการเดินทางมาเยือนประเทศไทยของรัฐมนตรีต่างประเทศสหราชอาณาจักรนะคะก็คือ Lord David Cameron นะฮะซึ่งมาเนี่ยโอเคมาพบนายกรัฐมนตรีแต่ว่าที่เป็นประเด็นและถูกจับตามองมากที่สุดเนี่ยก็คือการไปดูเครื่องบิน Gripen นะฮะที่ กองบิน1โคราชนะคะคือ Gripen เนี่ยเขามาฝึกร่วมที่คอบาโกนะคะฝึกร่วมกับกองทัพอากาศสหรัฐแล้วก็สิงคโปร์อยู่ที่กองบิน1โคราชนะคะเพราะฉะนั้นก็เดินทางใกล้หน่อยนะคะก็ไปดูนะมาดูเสร็จก็ไปปีนดูไปอะไรดูแล้วก็มีการโพสต์ภาพในเพจของกระทรวงการต่างประเทศของทางสหราชอาณาจักรนะคะก็เลยกลายเป็นประเด็นเพราะว่ามีการโพสต์ในทำนองที่ว่า ถ้ากองทัพอากาศไทยเนี่ยซื้อเครื่องบิน Gripen เนี่ยทางสหราชอาณาจักรก็จะได้ ประโยชน์ด้วยถึง350ล้านนะฮะ350 ล้านปอนด์นะคะซึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการจ้างงานภายในประเทศอะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่งก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆเนี่ยอังกฤษเนี่ยนะคะสหราชอาณาจักรเนี่ยถึงมาสนับสนุนให้กองทัพอากาศไทยเนี่ยซื้อเครื่องบิน Gripen จากสวีเดนนะคะ
ทั้งนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าชิ้นส่วนและอุปกรณ์ต่างๆของเครื่องบิน Gripen ลำหนึ่งนะคะมากถึง 40% ที่มาจากอังกฤษนะคะผลิตในอังกฤษเพราะฉะนั้นเนี่ยทางรัฐมนตรีต่างประเทศของเขาเนี่ยถึงบอกว่าตั้งแต่บอร์นมัธจนถึง แมนเชสเตอร์เลยนะคะได้ประโยชน์ถึง350ล้านปอนด์นะคะจากธุรกิจในเรื่องของการผลิต Gripen
นี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าทางอังกฤษเนี่ยก็ต้องการที่จะสนับสนุนให้กองทัพอากาศไทยเนี่ยซื้อเครื่องบิน Gripen นะฮะเพราะว่าทางอังกฤษเองก็ได้ประโยชน์นะในเรื่องของการจ้างงานภายในประเทศนะแล้วมันก็มาเชื่อมโยงกับการที่ Lord David Cameron เนี่ยได้มาพบกับทางนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการไปลงนามข้อตกลงนะฮะบันทึกความเข้าใจความร่วมมือที่เรียกว่า Strategic Partnership Roadmap นะของไทยกับ UK นะแล้วก็มันก็จะมีเรื่องของความมั่นคงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะไรรวมอยู่ด้วยแล้วที่สำคัญก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและการป้องกันประเทศนะซึ่งประเด็นนี้เนี่ยไม่ใช่คุยแค่กับนายกรัฐมนตรีแต่มีการคุยกับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยนะฮะซึ่ง การมาไทยครั้งนี้ของรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยดูเหมือนเนี่ยนะถ้าจะตีความเนี่ยเหมือนจะมาเรื่องเครื่องบิน Gripen เนี่ยเป็นเกือบจะเป็นหลักสำคัญเลยนะคะนอกเหนือจากเรื่องของการลงนามข้อตกลงเรื่องของความร่วมมือนะคะเพราะว่ามีเรื่องของความมั่นคงการป้องกันประเทศร่วมอยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นนะนี่ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวสำคัญนะที่ถึงขั้นที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหราชอาณาจักรเนี่ยต้องหนึ่งมาคือเขาต้องมาอยู่แล้วสองมาเนี่ยก็ไปดู Gripen แล้วก็โพสต์ให้เห็นเลยว่าอ่ะฉันสนับสนุนฉันไปดูมานะฮะ ซึ่งตรงนี้นะแน่นอนว่านโยบายของรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยนะฮะหากกองทัพเนี่ยจะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ไหนก็ต้องยึดตามนโยบาย offset policy นะก็คือประเทศคู่ค้าเนี่ยต้องซื้อสินค้าหรือว่ามีการลงทุนเนี่ยในสัดส่วนของงบประมาณหรือว่าราคาที่ใกล้เคียงกันนะอันนี้ก็เพื่อไม่ให้เกิดการเสียเปรียบเสียดุลทางการค้านะแล้วก็ทำให้ประชาชนในประเทศเนี่ยรู้สึกว่าได้ประโยชน์จากการที่กองทัพเนี่ยไปซื้ออาวุธจากต่างประเทศด้วย ก็เรียกได้ว่าความเคลื่อนไหวของ Lord Cameron เนี่ยนะก็ตรงสเปคของทางกองทัพอากาศไทยพอดีนะอย่างที่รายงานมาตลอดนะว่า กองทัพอากาศไทยเนี่ยมีแนวโน้มนะที่ดูจะพึงใจนะกับเครื่องบิน Gripen จากสวีเดนมากกว่าที่จะเลือก F16 ของสหรัฐนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีเรื่องปัจจัยราคาเนี่ยเข้ามาเป็นปัจจัยหลักเลยนะคะเพราะว่าF16 เนี่ยนะคะมีการพูดตัวเลขกันในกองทัพอากาศว่าถึง 95 ล้านเหรียญเลยนะคะลำละ 95 ล้านเหรียญ การมาดู Gripen เนี่ยของทางรัฐมนตรีต่างประเทศของสหราชอาณาจักรนี่ฮะก็มี ท่านเสคิมนะคะพลอากาศเอกเสกสรรคันธาเสนาธิการฐานอากาศซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการคัดเลือกแบบเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศเนี่ยมาต้อนรับด้วยนะแล้วก็มี นาวาอากาศเอกณัฐวุฒิดวงสูงเนินนะคะซึ่งเป็นผู้บังคับการกองบิน7นะซึ่งจริงๆกองบิน Gripen เนี่ย base เนี่ยอาจจะอยู่ที่กองบิน7สุราษฎร์นะแต่ว่าก็มาฝึกอยู่ที่โคราชก็ทาง รัฐมนตรีต่างประเทศสหราชอาณาจักรเนี่ยก็ไปดูนะได้ใกล้หน่อยนะซึ่งมีรายงานนะว่าเขาเหมือนกับว่าพูดนะมีการพูดตรงๆนอกรอบนะฮะว่าเขาต้องการให้กองทัพอากาศไทยเนี่ยซื้อ Gripen เลยทีเดียวนะพูดแสดงออกอย่างชัดเจนเลยหรือว่าเราดูจากที่มีการโพสต์ในเพจของ Commonwealth ของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ ชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องรอดูนะว่าทางฝ่ายสหรัฐเนี่ยจะงัดอะไรขึ้นมาสู้กับทางซาบของสวีเดนนะว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรที่จะทำให้ทางกองทัพอากาศไทยเนี่ยนะฮะเลือกF16 นะเพราะว่าอย่างที่เคยรายงานไปนะว่าเหมือนตอนนี้เนี่ยกองทัพอากาศเขาเตรียมแผนและที่หนึ่งคือเขาจะไม่สนใจในเรื่องของลิงก์16นะคะเพราะว่าสหรัฐเนี่ยเหมือนจะเอาเรื่องของลิงก์16เนี่ยมาเป็นประเด็นหลักอย่างที่บอกไปนะว่าลิงก์16ตอนนี้ก็คือหมดไลเซนส์แล้วนะถ้าจะต่อเนี่ยก็คืออีก 8,000 ล้าน แล้วก็มีรายละเอียดอีกยิบย่อยเลยนะและอย่างหนึ่งทางสหรัฐเองเนี่ยนะก็ดูจะแหมนะฮะอย่างเช่นการฝึกคอบาโกขออภัยการฝึก Cope Tiger ที่โคราชล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกนะว่าโอเคเป็นโอกาสของครบรอบ30ปีการฝึก Cope Tiger นะเขาก็เอาเครื่องบิน F-35 มา8เครื่องนะมาร่วมฝึกด้วยแต่ว่าทางกองทัพอากาศเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้านานน่ะก็คือแค่รู้ก่อนไม่กี่วันเท่านั้นนะว่าเจ้า F-35 มานะแล้วพอเอามาเนี่ยเอามาฝึกเนี่ยไม่ใช่ว่าทหารไทยจะไปเดินเข้าไปดูหรือว่าอะไรนะนักบินทอหรืออะไรจะเดินเข้าไปดูไปนั่งไปอะไรไม่ได้นะฮะเขาก็มี การดูแลมีกันพื้นที่เลยซึ่งมากกว่านั้นก็คือเอาเจ้าหน้าที่ security เนี่ยมาเพิ่มเลยด้วยซ้ำนะก็ไม่รู้ว่าทหารไทยหรือว่ากองทัพอากาศไทยจะได้ประโยชน์อะไรจากการฝึกร่วมกับ F-35 หรือเปล่านะนอกจากการได้เห็นนะอย่างที่บอกนะตอนที่วันแรกที่ F-35 มาลงที่กองบิน1โคราชเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเนี่ยนะฮะก็มีการถ่ายภาพกันภายในปรากฏว่าโอ้โหนะพอภาพหลุดมาที่สื่อเนี่ย โอ้โหนะก็มีการขอให้สื่อลบเลยว่าไม่ได้เลยเพราะว่าตอนนี้สหรัฐเนี่ยเล่นได้ว่าตรวจกล้องตรวจมือถือเลยอันนี้มันก็เกินไปหรือเปล่านะอันนี้เป็นเรื่องเล่านะจากในทางทอ.นะว่าโอ้โหตรวจเลยว่าเนี่ยเป็นกล้องใครถ่ายใครส่งไปให้ซึ่งนะในบางมุมเนี่ยมันก็เป็นมุมบนฟ้าประชาชนนอกรั้วกองบินเขาก็ถ่ายได้นะอันนี้ก็แบบนะหรือแม้แต่ตอนนักข่าวไปตอนรอบมีเดียชวนให้นักข่าวไปนะปรากฏพอไปถึงบอก ถ่ายไม่ได้นะ อันนี้เขาแปลมานะ ถ่ายไม่ได้นะไม่ยิ่งมือถือเนี่ยห้ามถ่ายเลยให้ใช้กล้องถ่ายภาพอย่างเดียวนะไม่ถ่ายโอ้โหนักข่าวก็เริ่มไม่พอใจกันนะแต่ว่าไปไปมามาก็ไม่รู้ยังไงนะอาจจะรู้ปฏิกิริยาหรือไงหรือเปล่าก็ถ่ายได้นะแต่ว่าก็ถ่ายปกติแล้วก็ถ่ายมือถือมันจะถ่ายได้ชัดแค่ไหนนะก็แค่เห็นข้างๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรหลายๆอย่างของสหรัฐเนี่ยนะฮะมันก็มีส่วนนะที่ทำให้ทางกองทัพอากาศเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ มันแบบคือไม่ค่อย friendly เท่าไหร่ไงแล้วก็เหมือน มีความเป็นมหาอำนาจอะมาใช้ในเรื่องของมิตรภาพไงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนของทางสหรัฐนะฮะ ตอนนี้เนี่ยก็ยิ่งชัดเจนเลยว่ากองทัพอากาศไทยเนี่ยนะฮะอย่างที่เคยบอกนะว่าบิ๊กไก่พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ทั้งนอกรอบในรอบเนี่ยก็พูดมาชัดเจนแล้วว่าเหมือนจะ เลือกนะ Gripen นะซึ่งการคัดเลือกเนี่ยจะมีในห้วงเดือน พฤษภาหรือมิถุนายนนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคณะกรรมการเนี่ยเขาก็พิจารณาหลายแบบนะฮะแต่เพียงแต่ว่าก็น่าจะตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผย TOR นะว่าจะออกมาแบบไหนนะแต่ว่ามันมีข่าวออกมาแบบนี้ด้วยนะว่านอกจากมีเรื่องของนอกจากมี Gripen ของสวีเดนแล้วก็ F16 ของทางสหรัฐแล้วเนี่ยตอนนี้นะมีการขยับในส่วนของ KAI นะก็คือทางเกาหลีใต้นะคะเขาก็ต้องการที่จะขายเครื่องบิน FA50 นะซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่นะแบบเบานะขนาดเบาหรือที่เรียกว่า Light Fighter นะฮะซึ่งกองทัพอากาศไทยเนี่ยมีอยู่แล้วด้วยนะฮะเพราะว่าตอนที่เราซื้อ T50 เนี่ยซึ่งเป็นเครื่องบินฝึกขับไล่อเนกประสงค์เนี่ยคือซื้อมา14เครื่องในจำนวนนี้เนี่ย8เครื่องเป็น T50 TH นะแล้วก็อีก6เครื่องเนี่ยเทียบเท่าก็คือเป็น FA 50เลยเพราะว่าเป็นเครื่องบินรบนะแล้วก็ เขาเรียกว่าติดเรดาร์ที่เหมือนเครื่องบินรบนะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย FA 50เนี่ยเล็งที่จะขายในประเทศในอาเซียนตอนนี้เนี่ยก็ฟิลิปปินส์ก็สั่งซื้อไปไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่40เครื่องนะ อินโดนีเซียก็ซื้อนะคะส่วนเราก็มี T50 8 เครื่องแล้วก็เป็น FA 50เนี่ยนะฮะอีก6เครื่องเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยมีการเสนอแผนว่าถ้ากองทัพอากาศไทยเนี่ยจะซื้อFA 50ของเกาหลีเนี่ยนะคะจะได้2เท่าเลยก็คือจาก ตั้งงบไว้ 19,000 ล้านเนี่ยคือเฟสแรกคือ4เครื่องสำหรับซื้อ Gripen หรือ F16 อะนะแต่ถ้าเป็น เพราะว่ามีราคาถูกกว่ากัน 8เครื่องเนี่ยก็จะไปรวมกับFA
FA 50 ก็จะได้8 เครื่อง
50ที่มีอยู่ที่ฝูงบิน401กองบิน4รวมแล้วเนี่ย8กับ 8กับ6ที่มีอยู่รวมเป็น14เครื่องก็ได้1ฝูงเพื่อเอาไปประจำการที่ฝูง102กองบิน1โคราชนะเพราะว่าก็ฝูงบิน102เนี่ยเขาก็เรียกว่าไม่มีเครื่องประจำมา2ปีแล้วนะคะเพราะว่ามีการยุบรวมนะคะเนื่องจากว่าเป็นการที่จะมีการทยอยปลดประจำการนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูว่าแผนนี้เนี่ยกองทัพอากาศโดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยจะพิจารณาเรื่องนี้ไหมว่าข้อเสนอแบบนี้เนี่ยกองทัพอากาศรับไหมเพราะว่าเครื่องของเกาหลีใต้เนี่ยก็เรียกได้ว่าถ้ามองในแง่ว่าเป็น light fighter เนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะแล้วก็ในเรื่องของ ความราคาที่เหมาะกับสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศณเวลานี้แล้วก็ระยะเร่งด่วนนะเพราะเขาบอกว่าถ้าซื้อในงบประมาณปี68เนี่ยปี71ก็จะได้เครื่องมาเลยนะฮะทั้ง8เครื่อง แล้วที่สำคัญก็มีความเคลื่อนไหวก็คือว่าในส่วนของTAI อุตสาหกรรมการบินของกองทัพอากาศเนี่ย TAI อาจจะมีการเขาเรียกว่าไปร่วมมือกับ KAI นะในเรื่องของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์นะแล้วก็เรื่องของอะไหล่นะเราจะทราบกันนะว่า T50 เนี่ย T50 ของ กองทัพอากาศที่ซื้อมาจากเกาหลีเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องอะไหล่มาช้านะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในระบบ pooling นะเพราะว่าถ้าอยู่ในระบบ pooling เนี่ยจะ เปลืองเขาเรียกว่าใช้งบประมาณเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการ ให้ TAI ซึ่งมีพรบเขาเรียกว่ามีกฎหมายของทาง TAI เรื่องของพรบป้องกันประเทศเรื่องของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ยก็สามารถไปร่วมมือกับทาง KAI เพื่อสามารถที่จะ จัดซื้ออะไรได้แบบรวดเร็วมากขึ้นด้วยอันนี้ก็มีข่าวว่าเขาจะมีการเจรจากันนะฮะในเรื่องความร่วมมือของทั้ง TAI แล้วก็ KAI ด้วยนะฮะ และตามสมุดปกขาวของกองทัพอากาศนะคะปีงบประมาณ 68 เนี่ยก็จะซื้อ T50 อีก 2เครื่องนะฮะ
ค่อนข้างจะมีความชัดเจนนะว่าน่าจะเลือก
แต่ยังไงก็ตาม
Gripen มากกว่า F16 หรือว่า เครื่องของเกาหลีนะแต่อย่างไรก็ตามนะปัจจัยในการที่จะพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องดูนโยบายของทางรัฐบาลด้วยนะเพราะว่าคุณเศรษฐาจะเน้นเรื่องของ offset policy ก็คือนะประเทศคู่ค้าจะต้องซื้อสินค้าหรือลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆใน จำนวนงบประมาณที่ใกล้เคียงกันนะซึ่งแน่นอนว่าในแบบนี้เนี่ยนะคู่ค้าหลายประเทศก็พร้อมที่จะทำตามนโยบายนี้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูในระดับรัฐบาลด้วยนะว่าอาจจะสนับสนุนแบบไหนแต่ถ้าเราเห็นจากการที่รัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษมาแล้วก็มา แสดงตัวชัดเจนเลยว่า หนุนให้ซื้อ Gripen เนี่ยนะฮะโอ้อันนี้ก็น่าจะมีผลสำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย นะตอนคุณเศรษฐาไปยุโรปเนี่ยนะฮะก็มีพบทางตัวแทนของซาบด้วยเช่นกันนะฮะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าทาง สหราชอาณาจักรเนี่ยถือเป็นยุโรปประเทศแรกนะคะที่มามีความร่วมมือและถือว่าเป็นเรื่องของหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์แล้วก็มีเรื่องของความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเรียกได้ว่าเป็นการขยับครั้งสำคัญนะคะที่ทางซาบสวีเดนจับมือกับทางสหราชอาณาจักรนะเพราะว่าเขาก็มีข้อตกลงกันนะแล้วเนี่ยก็มาทำข้อตกลงกับเราเพราะฉะนั้นมันจะผูกมัดไปถึงเรื่องของโครงการจัดซื้อเครื่องบินของกองทัพอากาศด้วยหรือเปล่าอ่ะอันนี้ต้องรอดูเลยนะแล้วก็ต้องรอดูด้วยว่าสหรัฐ F16 เนี่ยเขาจะสู้แบบไหนและก็ต้องไม่มองข้ามด้วยนะว่าเกาหลีใต้นะ KAI ก็ขยับที่จะนะเสนอทางเลือกที่เบากว่านะเขาเรียกว่าภาระงบประมาณน้อยกว่าอย่างFA 50 เนี่ยให้ทางกองทัพอากาศพิจารณาอ่ะเรื่องนี้จะติดตามมานำเสนอต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ